สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับมีรถของ Majorette นะ เป็นเจ้าปิกอัพซีรี่ย์ 4 นะครับ นี่เห็นไหมปิกอัพซีรี่ย์ 4 นะครับ เป็นเจ้า Toyota Hilux Revo นะ นี่สีส้มตรงปกนะครับ แต่คันนี้ผมฉีกแพ็คไปแล้วนะ เจาะท้องไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนล้อให้เพื่อนๆดูกัน นี่นะครับตัวรถก็จะมาด้วยสีส้มดำนะครับสวยเชียวสวยเชียวดูใต้ท้องกันก่อน ใต้ท้องนะครับนี่ครับ Make in Thailand นะครับสเกล1:58 Toyota Hilux Revo Majorette รหัสนะ BK 210920 นะครับ แจมๆคันนี้ที่จริงมันเป็นหมุดนะครับ แต่ว่าผมเจาะท้องใส่น็อตไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนล้อให้เพื่อนๆดูกันเนาะ นี่นะครับตัวรถก็จะเป็นสีส้มคาดด้วยลายสีขาวกับสีดำนะ ฝากระโปรงหน้านี่เป็นสีดำนะครับดำด้าน สวยๆ สไตล์รถซิ่ง ด้านหน้ารถก็จะมีโลโก้โตโยต้าลายกระจังหน้าสวยงาม มีสปอตไลท์นะครับ ไฟตัดหมอกมาให้ ไฟหน้าเป็นพลาสติกใส เห็นไหม แจ่มๆเลยทั้งสองข้างเลยนะครับ กระจกรอบคันก็จะเป็นพลาสติกใสรอบคันเลย สไตล์รถ4ประตู แจ่มๆมีกระจกมองข้างตรงนี้ เล็กๆให้ทั้งสองฝั่งนะครับด้านข้างตัวรถนะ ตรงประตูนะครับก็จะเขียนว่า Hilux เห็นไหมแล้วก็จะมีลายคาดคำว่า Revo Racing นะครับ มีฝาถังน้ำมันตรงนี้ด้วย โคตรเท่นะครับ จับเปลี่ยนล้อโหลดเตี้ยหน่อยผมว่าหล่อเลยนะ เจ้าคันนี้ นะด้านท้ายตรงนี้นี่มีโลโก้โตโยต้ามีมือเปิดฝาท้าย มีคำว่า Hilux นะครับ Revo ไฟท้ายนะติด decal แต้มสีมาสวยงามเลยนะครับ แล้วก็มีหูลากพ่วงนะครับ เอาไว้ลากกับตัวลากพ่วง Majorette ได้นะครับ ซึ่งคันนี้ล้อที่ให้มานะครับเป็นพลาสติกนะ เป็นล้อพลาสติกสีดำนะครับ ลาย 5 ก้านคู่ลายฮิต Majorette เขา นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนล้อกัน ใส่เป็นลายแต่งนี่ล้อโครเมียมนะครับ TE 37ล้อยาง มาเปลี่ยนกันดีกว่า นี่นะครับ ซึ่งเจ้าคันนี้ผมเจาะท้องไปแล้วนะครับ ใส่น็อตไว้แล้ว ก็ไขน็อตออกเลย นะ ไม่ยุ่งยากไม่เสียเวลานะครับ ก็รื้อ อึ๊บออกมาแบบนี้นะครับ ก็แงะเจ้าลวดล็อกล้อตัวนี้ออกนะครับ ปึ๊บ ก็เดี๋ยวจะใส่ล้อใหม่เข้าไป แบบนี้นะครับ แต่ว่า เจ้าล้ออันใหม่เนี้ยนะครับ วงมันจะเล็กกว่าล้อเดิม Majorette นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจับมันโหลดเตี้ยด้วยนะ ซึ่งวิธีการโหลดนะครับผมก็จะใช้เจ้าไม้โปรเทคเตอร์นะครับเนี่ยตัดเป็นชิ้นๆนะ แล้วก็เดี๋ยววางลงไปนะครับ วางลงไปตรงเนี้ย นะครับใช้กาวตาช้างนะครับหยอดวางลงไปนะเพื่อหนุนแกนล้อขึ้นมานะครับอ่ะ นี่นะครับ ก็ผมก็ทำการโหลดนะครับด้วยไม้โปนะครับเอาไม้โปติดลงไปนะครับก็ใช้เป็น2แผ่นนะครับซ้อนกันเนาะมันจะได้เตี้ยๆหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดตูดตรงลูกพ่วงตรงเนี้ยออกนะครับเพราะว่า เราจะเป็นรถซิ่งนะครับเราไม่ใช่รถลากแล้วเนาะเพราะฉะนั้นต้องเอาไอ้ตูดลูกพ่วงตรงนี้ออกไปนะครับจะได้หล่อๆมา ชึบ ตัดตูดลูกพ่วงทิ้งนะครับ ปึ๊บ ชึบ เรียบร้อยนะครับก็ประกอบช่วงล่างกลับเข้าไปเนาะโดยการใส่ล้อเข้าไปก่อน นะครับนี่ใส่ล้อเข้าไปแบบนี้ ใส่ลวดสปริงเข้าไป นะครับชึบอึบ ปั๊บ แบบนี้นะครับล็อกลวดสปริงปึ๊บ นะครับ เรียบร้อยแบบนี้ นะที่เหลือก็ประกอบนะครับเข้ากับตัวรถ ใส่เบาะเข้าไป ชึบนะครับใส่ตัวฐานรถเข้าไป แบบนี้แล้วก็ไขน็อตยึด เป็นอันเสร็จ จืบ ปึ๊บนี่ครับผม นี่นะครับเราก็จะได้เจ้า revo นะครับโหลดเตี้ยนะครับมากับแม็กโครเมียมนะลาย TE 37นะครับ เดี๋ยวลองวิ่งกันดูนะว่ามันยังวิ่งได้ไหมนะครับเปลี่ยนแม็กแล้วเนาะ จึ๊บเดี๋ยวลองเข็นดูนะว่าเปลี่ยนแม็กแล้ววิ่งได้อยู่ไหมนะครับนี่ชึบเห็นไหม นี่เปลี่ยนแม็กเป็นล้อยางแล้วยังวิ่งได้ชิวเลย คลิปนี้นะครับก็เอา revo ของ Majorette นะครับมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับแล้วก็จับเปลี่ยนล้อยางนะจับโหลดเตี้ยด้วยนะครับใครที่ถูกใจคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ